สิบเก้า
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะคันนี้กับมาด้าค่ะมาด้าสองคันนี้จดทะเบียนค่ะในปี สองพันสิบ สองพัน หนึ่งพันห้าร้อยซีซีรถเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ
ค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคันนี้มาดูกับมาด้าสองค่ะประมูลขายกันแบบไม่มี VAT นะคะราคาเปิดที่หนึ่งแสนหกหมื่นบาทค่ะทำไหมคะคันนี้แสนหกแสนหกมีลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ไหมคะหนึ่งแสนหกบาทแสนหกถ้าไม่มีพันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่งค่ะ
ผัดสองหากไม่มีน้ำผักได้สามค่ะ
พันสอง ผ่านค่ะมาเลยค่ะลำดับต่อไปหนึ่งร้อยแปดสิบคันนี้กับแชมป์เหล็กคอร์โดคันนี้เป็นสี่แคปสิบประตูจะเป็นสองพันสี่ สามพันซีซีรถเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะและใหม่คุณดำเนินการเต็มแบตเตอรี่ไม่มีแจ้งอยู่ชนตลอดไปค่ะ
ตรวจสอบค่าขนย้ายด้วยนะคะลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบกับเชฟโรเลตคอโดค่ะคันนี้เป็น C cab ประตูค่ะนะคะเปิดที่ เก้าหมื่น บาท มีไหมคะคันนี้ เก้าหมื่น เก้าหมื่น C cab สิบประตูค่ะมีไหมคะนับไปฮะเก้าหมื่น เก้าหมื่น ตรวจสอบทราบรถมั่นใจยกมือชูป้ายได้เลยค่ะรับไหมคะเก้าหมื่น บาท เก้าหมื่น ถ้าไม่มีพันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่งค่ะ
ผัดสองค่ะไม่มีน้ำผักได้สามค่ะ
พันสอง ผ่านค่ะมาเลยค่ะลำดับต่อไปคันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบคันนี้กับมิตซูบิชิไททันคันนี้เป็น single cab กระบะตอนเดียวจะเป็นสองพันสิบสองนะคะสองพันสี่ร้อยซีซีคันนี้รถเป็นเกียร์ธรรมดาไม่มีแบบติดตั้งแก๊สค่ะแจ้งลงเลขแล้ว
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดตัวบริการเลยค่ะไททันกระบะตอนเดียวคันนี้เป็นจดทะเบียนสองพันสองค่ะประมูลขายกันแบบไม่มีวันตรวจสอบค่าขนย้ายด้วยนะคะคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะเบนซินคือจอ สองจุดสี่ นะคะคันนี้ สองพันสี่ร้อย ซีค่ะนะคะเปิดที่ เก้าหมื่นหกพัน บาทค่ะมีไหมคะคันนี้ เก้าหมื่นหกพัน เก้าหมื่นหกพัน มีลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ไหมคะ เก้าหมื่นหกพัน บาท เก้าหมื่นหกพัน ถ้าไม่มีพันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่งค่ะ
พันสองค่ะไม่มีน้ำผักได้สามค่ะ
พันสอง ผ่านค่ะมาเลยค่ะต่อไปคันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบสองคันนี้กับมิตซูบิชิค่ะแลนเซอร์ซีเดียคันนี้จะเป็นสองพันสี่ หนึ่งพันหกร้อยซีซีรถเป็นเกียร์ออโต้ไม่มีแบบคันนี้ค่ะเล่มใหม่ขึ้นเป็นรายการเต็มแจ้งผ่านสารภาพรับชอบการโอนทุกกรณีค่ะ
ชมมาต่อร้อยแปดสิบสองคันนี้ไปดูกับเลเซอร์ซีเดียค่ะเป็นจดทะเบียน สองพันสี่พันหกร้อยสี่ เกียร์ออโต้ค่ะตรวจสอบค่าขนย้ายด้วยนะคะประมูลขายกันแบบไม่มี VAT ขายตามสภาพไม่รับผิดชอบเรื่องการโอนทุกกรณีค่ะโอนไม่ผ่านไม่รับคืนค่ะราคาเปิดที่ สี่หมื่น บาทมีไหมคะคันนี้ สี่หมื่น สี่หมื่น มีลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ไหมคะ สี่หมื่น บาท สี่หมื่น ถ้าไม่มีพันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่งค่ะ
พันสองค่ะไม่มีน้ำผักได้สามค่ะ
พันสอง ผ่านค่ะมาเลยค่ะหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบสามคันนี้กับนิสสันค่ะนิสสันฟอนเทียคิงแคปเจอสองพันสี่ สามพันซีซีรถเป็นเกียร์ธรรมดาคันนี้ไม่มีแหวนนะคะ
ค่ะร้อยแปดสิบสามตัวบริการเลยค่ะฟอนเทียคิงค่ะวันนี้นะคะประมูลขายก็แบบไม่มีวัดตรวจสอบค่าขนย้ายด้วยค่ะนะคะเปิดที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทค่ะมีไหมคะวันนี้เจ็ดแสนเจ็ดพันมีลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ไหมคะหนึ่งแสนเจ็ดพันบาทแสนเจ็ดพันไม่มีพันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่งค่ะพันสอง
พันสองค่ะไม่มีน้ำผักเลยสามค่ะ
ผ่านค่ะมาเลยค่ะแล้วต่อไปคันนี้ค่ะในลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ลากจูงเข้ามานะคะคันนี้กับนิสสันฟอนเทียคันนี้เป็น double cab สี่ประตูจะเป็นสองพันสี่ สามพันซีซีรถเป็นเกียร์ธรรมดาคันเล่มใหม่ขึ้นเป็นรายการเต็มแบตเตอรี่ไม่มีค่ะ
ค่ะลากจูงเข้ามาตัวรถซับไม่ติดนะคะคันนี้ออกมาตรวจสอบสภาพรถก่อนได้ค่ะร้อยแปดสิบสี่ตามรายการค่ะพอเทียนได้โอกาสประตูค่ะตรวจสอบค่าขนย้ายด้วยนะคะราคาเปิดที่ ห้าหมื่น บาท มีไหมคะห้าหมื่นตัวรถสตาร์ทไม่ติดค่ะลากจูงเข้ามามีลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ไหมคะห้าหมื่น ห้าหมื่นรถทุกคันนะคะที่ลากจูงเข้ามาเราขายสภาพที่เห็นหน้าวันประมูลค่ะมีไหมคะห้าหมื่น ห้าหมื่น บาทไม่มีพันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่งค่ะ
พันสองค่ะไม่มีน้ำผักที่สามค่ะ
พันสอง ผ่านค่ะมาเลยค่ะลำดับต่อไปค่ะเพิ่มมาเลยคันนี้ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคันนี้กับอีซูซุคันนี้แม็กกับสปาร์คกับตอนเดียวคันนี้จะเป็นสองพันหก สองพันห้าร้อยซีซีรถเกียร์ธรรมดาแบตเตอรี่ไม่มีสีไม่ตรงยกเลิกมาจากเก้าแจ้งอยู่ชนตลอดไปนะคะคันนี้รับเล่มภายในสองเดือนนะคะ
ค่ะมาชมกันต่อเลยนะคะคันนี้ในลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าตามรายการเลยค่ะกับอิซูซุดีแม็กซ์สปาร์คกระบะตอนเดียวค่ะคันนี้ตรวจสอบให้ตามรายการเลยค่ะตรวจสอบค่าขนย้ายด้วยนะคะนะคะเปิดที่ แปดหมื่น บาทมีไหมคะแปดหมื่น แปดหมื่น แปดหมื่น ตรวจสอบทราบรถกันได้ค่ะมั่นใจยกมือชูมาได้เลยค่ะ รับเลยไหมคะแปดหมื่น แปดหมื่น มีไหมคะตรวจสอบไม่เห็นด้วยนะคะยกเลิกมเจ็ดเก้าค่ะแจ้งหยุดการใช้รถตลอดไปนะคะรับเล่มได้ภายในสองเดือนค่ะ มีไหมคะรับไหมคะแปดหมื่นแปดหมื่นแปดหมื่นมีไหมคะหนึ่งพันนะคะขอบคุณค่ะให้ราคามาแล้วค่ะแปดหมื่นบาทที่เราบนได้ค่ะมาแล้วมีมากกว่าเชิญเลยค่ะแปดบาทที่เราบนค่ะแปดหมื่นบาทไม่ว่านับหนึ่งแปดบาทนับสองแปดหมื่นบาทผู้หญิงด้านบนค่ะนับสามขายค่ะ
นับสอง ไปเป็นบาทลูกค้าไปเลขหนึ่งศูนย์หกสองไปเลขหนึ่งศูนย์หกสองไปได้ไปค่ะไปเป็นบาทขอบคุณค่ะมาเลยค่ะลำดับต่อไปค่ะขับมาเลยหนึ่งร้อยแปดสิบหกคันนี้ค่ะกับเตต้าค่ะวีโก้อันนี้เป็น single cab กระบะตอนเดียวจะเป็นสองพันหก สองพันห้าร้อยซีซีเราเป็นเกียร์ธรรมดาคันนี้แบตเตอรี่ไม่มียกเลิกมาจากแก้วแจ้งอยู่ตลอดไปนะคะรับได้ภายในสองเดือนค่ะ
ค่ะเชิญว่าต่อร้อยแปดสิบหกค่ะวันนี้กับวีโก้กระบะตอนเดียวค่ะตรวจสอบ